เอาละและช่วงนี้ครับเรากลับเข้าสู่รายการกลเม็ดพิชิตฝันนะครับในช่วงทำไปคุยไปนะครับซึ่งช่วงนี้ครับเราจะมาดูถึงกิจกรรมนะครับการเรียนการสอนนะครับของคลาสวิชาคอมพิวเตอร์นะฮะมาดูกันว่าน่าสนใจแค่ไหนนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังจะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์อภิชาติศิลปยะนะครับวันนี้นะครับหัวข้อของวันนี้คือการ Ghost นะครับการ Ghost นะครับเป็นการสำเนานะครับ นะครับสำเนาหรือ Backup เก็บไว้เผื่อในยามฉุกเฉินนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำการติดตั้ง Windows นะครับเราตั้ง Windows ไป นะครับเมื่อเราติดตั้ง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ติดตั้ง Driver นะครับ จากนั้น นะครับเราได้ทำการติดตั้งโปรแกรมพื้นฐาน นะครับผมถามนักศึกษานิดนึงครับจากความรู้ที่ผ่านมานะครับนักศึกษาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะทำสามงานนี้ให้เสร็จครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ นะครับเราก็ตีซะว่านะครับถ้า Windows ก็สักประมาณเท่าไหร่ครับ Windows ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ นะฮะ Driver ล่ะครับ ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็โปรแกรมพื้นฐานแล้วครับ ก็ประมาณนะครับรวมกันนะครับผมให้เอาแบบเก่งๆเลยนะครับชั่วโมงครึ่ง นะครับอันนี้แปลว่าเราต้องไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับชั่วโมงครึ่งทีนี้เราใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเลยในการติดตั้งทั้ง Windows และ Driver และก็โปรแกรม นะครับทีนี้มีช่างอยู่สองคน ช่างคนแรกส่งเครื่องนี้ให้ลูกค้าเลย นะครับช่างคนที่สองเห็นว่า Windows นี้นะครับกว่าจะลงได้ค่อนข้างลำบากเขาเลยทำการทำสำเนาเอาไว้ครับ เก็บไว้ เราเรียกกันว่า image file นะครับพอลูกค้าใช้ไปหนึ่งเดือนปุ๊บไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะ นะครับ Windows อาจจะล่ม Driver มีปัญหาหรือโปรแกรมมีปัญหา นะครับ ยกกลับมาที่ร้านเราหรือเราเป็นช่างดูแลที่ออฟฟิศอยู่หรือนักศึกษาเป็น ไอ ที Support อยู่หรือ Technician Support อยู่ นะครับช่างคนแรกจะต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งลง Windows ตัวเดิม Driver ตัวเดิม โปรแกรมตัวเดิม ชั่วโมงครึ่งครับสำหรับเครื่องนี้ แต่ช่างคนที่สองสามารถดึงสำเนา นะครับกลับมาใช้งานได้เลยภายในเวลา สิบนาทีเท่ากัน นักศึกษาอยากเป็นช่างคนไหนเลือกเอา ทีนี้นะครับพอเรารู้แล้วว่าโปรแกรมนี้นะครับช่วยงานได้ ถ้านักศึกษารู้จักโปรแกรมนี้นะครับ จะช่วยลดเวลา แทนที่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนักศึกษาใช้เวลาแค่สิบนาที หรือเครื่องนักศึกษาเองครับ เราเป็นช่างเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทบทวนหัวข้อบางหัวข้อ แต่การทบทวนเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้ระบบหรือเครื่องเราเนี่ยรวนได้ เราก็นึกถึง Windows วันเดิมจังเลยอะนะครับ แปลว่าถ้าเกิดนักศึกษาทำ Image ตัวนี้ไว้ เก็บสำเนาเอาไว้นะครับ ปัญหาที่เราพูดมาเมื่อกี้จะหายหมดเลยอ่ะทีนี้เรามาคุยกันก่อนนะครับ ใน หก ข้อนี้จริงๆมีคำอธิบายในเอกสารหมดแล้ว แต่เราลองมาพิจารณาดูว่าเราจะใช้ข้อไหน เพราะ Ghost เนี่ยอันตรายนะครับ เพราะเขาไม่สนใจว่านักศึกษาจะมี Windows หรือไม่มี นักศึกษามีไวรัสหรือไม่มี นักศึกษามีปัญหาหรือไม่มีนะครับ เวลา Ghost ไปหรือเวลาเรียกกลับไปปุ๊บ Windows เป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยนะครับ แปลว่าเวลาเขาจะทำ Image ไว้ Windows ต้องสะอาด Windows สะอาดแปลว่าตอนไหนครับที่เรียกว่า Windows สะอาด อืมนะครับ ต้องติดตั้ง Windows ใหม่ๆนะครับ ติดตั้งโปรแกรมพร้อมครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บทำ Image เลย ไม่ใช่วันนี้เรียน Ghost เสร็จแล้วนักศึกษากลับไปที่บ้าน ไวรัสก็มีขยะก็มีปัญหาก็มีนักศึกษาเก็บทุกอย่างเลย เอาเป็น Image ไว้ แปลว่าเดี๋ยวเราเวลาเรา Ghost กลับไปมันจะอะไรครับ มันก็จะกลับไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แปลว่านะครับเราทำเมื่อตอนสะอาดนะครับ ทีนี้นะครับ ผมมีให้เลือกอยู่หกข้อ ถ้าเลือกผิดงานลูกค้าหายครับ แน่นอน และอย่างนี้ต้องกู้ข้อมูลครั้งใหญ่เลยนะครับ แปลว่านะครับ หัวข้อนี้ผมถึงเลือกมาสอนไปปลายเทอม เพราะเชื่อมั่นว่านักศึกษามีพื้นฐาน และนักศึกษารอบคอบแล้ว คนเก่งนะครับนะประสบความสำเร็จไม่เท่าคนที่รอบคอบ นักศึกษาผมเก่งหลายคนนะครับ แต่ว่าความรอบคอบสำคัญนะครับ ข้อมูลบางอย่างสำคัญ Windows เนี่ยนักศึกษาสามารถหาดาวน์โหลดได้หาซื้อได้ driver หาซื้อได้โปรแกรมหาได้ทั่วไปนะครับ แต่รูปถ่าย รูปถ่ายเขาวิทยานิพนธ์เขางานเขาเราหาแทนไม่ได้ แปลว่านักศึกษาต้องพึงระลึกไว้เสมอนะครับว่านะครับปัญหาพวกนี้ไม่น่าเกิดนะครับ ต้องมีสติด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำการ Ghost แล้วล่ะนะครับ มีให้เลือกหัวข้อนักศึกษาว่าข้อไหนดีครับ ข้อไหนดี ข้อไหนดี มีให้เลือกหัวข้อนะครับโจทย์บอกว่าอ่าผมผมไกด์นิดนึง โจทย์บอกว่าเราต้องการเก็บ partition C สำเนาไว้ก่อน เพราะตอนนี้เราลง Windows ให้ลูกค้าแล้ว ลง driver ให้ตัวเองเรียบร้อยแล้ว ลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราอยากสำเนา partition นี้เก็บไว้ที่ไดรฟ์ D ลูกค้า หรือจะเก็บลงใน flash drive หรือ hard disk external ก็ได้นะครับ ข้อไหนครับหนึ่งในหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของ disk disk แปลว่าต้องเก็บทั้งฮาร์ดดิสก์เลย ซึ่งการเก็บอย่างเงี้ยไวรัสนะ junk ครับ ขยะ local partition to image ครับ enter ลงไปเลยครับหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้พอ enter หนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ ข้อ หนึ่งจุดแปด เขาบอกว่าให้ทำการเลือกนักศึกษาจะเห็นแถบด้านบน แต่ถ้านักศึกษาเห็นคำว่าซอสนี้มันหมายถึงต้นฉบับ แปลว่านักศึกษาดูที่หน้าจอนักศึกษานะครับ แถบบนนะครับนักศึกษาดูนะครับ ถ้าของใครเป็น หนึ่งร้อย เมก ของใครเป็น สามร้อยห้าสิบ เมก ของใครเป็น ห้าร้อย เมก อันนั้นไม่ใช่ไดซีของจริงนะครับ ห้ามยุ่งกับไดนี้ ถ้าเป็นบ้านก็คือเสาเอกครับ ถ้าเป็นสะพานก็คือตอม่อนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับไดนี้ ถ้าเป็น สามร้อยห้าสิบ เมก Windows อะไรครับ Windows แปด ครับ แล้วถ้าเป็น ห้าร้อย เมกครับ Windows สิบ ครับ ลุกไปดูได้ครับ อ่า เอ็กซ์ พี กับ Windows มีจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้ จะประมาณ หนึ่ง เมก คุณต้องการจะเอา Image เนี้ยไปเก็บไว้ที่ไหน เขาถามครับที่ไหน Active ไปเรื่อย จนกว่า Active นี้จะปรากฏที่ Look In ครับ แล้วนักศึกษาถึงจะกดลูกศรลงหรือ Enter ก็ได้ อ่ะลองทำนะครับ หัวข้อตรงนี้จะลำบากที่สุดใน Go to อันแหละนะครับ
เอาละฮะหลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้เรียนกันไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ขอยืมตัวอาจารย์อภิชาตินะครับมาคุยกันตรงนี้บ้างดีกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเป็นฉากหลังนะฮะของห้องเรียนที่มีการมาทำปฏิบัติกันจริงๆนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตรงนี้เนี่ยอยากจะถามถึงเรื่องของการเรียนการสอนเมื่อสักครู่ก่อน การทำสำเนาระบบเนี่ยคือเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันมันมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดทำ Windows เสีย
ครับใช่
การที่จะนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยหรือทำใหม่เนี่ยมันใช้เวลานิดเดียว
ใช่ครับ
เมื่อเทียบกันอัตราส่วนค่อนข้างมากอยู่แล้ว
ใช่ครับ
Windows แต่ละประเภทเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ในแต่ละ Windows นะครับนะจะมีความแตกต่างกัน เพียงแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยจะคล้ายกันนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้นะครับในส่วนของเราเป็นช่างเนี่ยนะครับเราต้องเรียนรู้ทั้งทุกส่วนเลยทุก Windows เลย
ครับ
จะเป็น Windows ของเก่าหรือของใหม่ เราต้องเรียนรู้ทั้งหมดนะครับความแตกต่างเนี่ยจริงๆแทบจะไม่ค่อยมีนะครับ
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าถ้าในการใช้เนี่ยจะมีแต่ในการซ่อมนะครับก็ต้องเรียนรู้จากแต่ละ
ครับ
Windows ไปนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของช่างแต่ละคนเราถึงต้องมีในเรื่องของการฝึกทักษะเพิ่มเติมนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะสอนในส่วนของการซ่อมเนี่ย Windows เจ็ด
ครับ
Windows เจ็ดนะว่าอย่างงี้ดีกว่า Windows เจ็ด
ครับ
Windows แปด Windows สิบอย่างเงี้ยฮะมันก็จะต้องมีการเรียนการสอนที่แตกต่างกันไปอีกด้วยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ ของเราจะใช้วิธีการคือเป็นสถานีนะครับนะจะเห็นว่าในห้องเนี่ยเราจัดเป็นเป็นชั้น นะครับเป็นเป็นด้วยกันประมาณสี่แถว
ครับ
แถวแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ใหม่ที่สุดนะครับแถวแรกเนี่ยนะครับจะใช้ในการทดสอบเกี่ยวกับ Windows สิบ โดยเฉพาะ Windows ใหม่ล่าสุดโดยเฉพาะนะครับแถวที่สองก็จะถัด Windows ลงมานะจนถึงแถวสุดท้ายก็จะเป็น
ครับ
Windows ที่อาจจะเก่านิดนึงแต่ว่าจะเป็น
ครับ
Windows ที่ยังมีการซ่อมอยู่ตอนนี้
ครับ
ครับ
ซึ่งการที่จัดเป็น layer แบบนี้ให้มันมีทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ย เพื่อที่ว่าจะได้ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาได้หมุนเวียนกันไปจะได้รู้ว่าเอ้ยในส่วนของอ่า
ครับ หมุนเวียนใช่ครับ
Windows แบบเก่า Windows แบบใหม่
ครับ
การซ่อมการใช้มันจะแตกต่างกันยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราใช้โปรแกรมเหมือนกันขั้นตอนเหมือนกันแต่ว่าแต่ละ Windows เนี่ยก็จะแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดเล็กน้อยซึ่งอันนี้ควรต้องเรียนรู้ไว้นะครับไม่ใช่ไปศึกษาที่หน้างานอย่างเดียวเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะต้องทำต่อหน้าลูกค้าหรือต่อหน้า
ครับ ครับ อะฮะ
เจ้าของบริษัทที่ที่เขาดูอยู่นะครับแต่ถ้าเรามีห้องห้องซ่อมเองนะครับเราจะมีอาณาเขตของเราเองเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับอันนั้นสามารถศึกษาทบทวนหรือทดลองได้นะครับแต่ไม่ควรไปทดลองอะไรนะครับในเครื่องของลูกค้าจริงๆนะครับซึ่งผลที่ออกมาอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Windows แต่ทีนี้เนี่ยเรามากันที่ตรงนี้บ้างดีกว่า
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเคสจริงนะฮะ ซึ่งทางทีมงานของเราเนี่ยเอามาให้อาจารย์ได้ได้ดูนะฮะว่า
ใช่ครับ
เอ๊ะมันเป็นอะไร มันเปิดเครื่องไม่ติดนะฮะ
นะครับ
ตรงนี้ครับเป็นหน้าจอของการเอ่ออยู่ใน process ของการซ่อม
ใช่ครับ
มันจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ขึ้นมาคือตัว B อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือคืออะไรครับ
ครับ นะครับตัว B เนี่ยนะครับก็คือ bad sector นะครับ
ครับ
ถ้า bad sector นี่คือส่วนที่เสีย นะครับ
ครับ
อันนี้ตอนที่ยกเครื่องมาเนี่ยนะครับอาการของเครื่องแบบนี้ก็คือหนึ่งนะครับจะเข้าระบบไม่ได้
ครับ
หรือถ้าเข้าได้เนี่ยนะครับก็จะช้า
ครับ
หรือถ้าล้างเครื่องลง Windows ลงระบบใหม่แล้วนะครับระบบนี้จะล่ม
ครับ
นะครับเพราะปัญหาเกิดขึ้นที่ส่วนของเราเรียกกันว่า หัวของฮาร์ดดิสก์เลย
ครับ
นะครับ
นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะสำรองระบบตัว Windows แบบเมื่อกี้ไว้ก็ตาม
ไว้ก็ตามใช่
ก็จะไม่สามารถใช้ได้ เพราะเนื่องจากว่ามันมันมีปัญหาที่ตัวของดิสก์
ใช่ครับ ฮาร์ดดิสก์เลยครับ
อ่าฮะ
คือถ้าเราเปรียบฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับเป็นนะเป็นที่ดิน
ครับ
นะครับ Windows คือบ้าน
อ่าครับ
นะครับนะครับเราจะบุกบ้านกี่ครั้งก็ตามนะครับแต่ที่ดินเรามีปัญหาอยู่
อืม ครับ
นะครับก็จะมีปัญหาตามแปลว่าทีนี้โปรแกรมแบบนี้นะครับเราใช้ในการ repair
ครับ
bad sector โดยเฉพาะ
ครับ
ตอนนี้นะครับนักศึกษาเขาได้ทำการ ทำการเช็คและซ่อมนะครับถ้าซ่อมได้นะครับจากตัว
ครับ
B จะเปลี่ยนเป็นตัว R
ครับ
นะครับแต่อย่างเงี้ยแปลว่าซ่อมไม่ได้
ตัว R นี่คือย่อมาจาก
ถ้า นะครับ
Recovery
recovery ใช่ครับคือซ่อมได้แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าขึ้นเป็น B แบบนี้ช่างต้องสังเกตแล้วว่านะครับขึ้นที่ส่วนไหนอย่างนี้อาจต้องทำการบล็อก
ครับ ครับ
ฮาร์ดดิสก์เอาไว้นะครับอย่างเช่นนะฮะนะฮาร์ดดิสก์เราอย่างเงี้ยนะครับห้าร้อยจิก
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะต้องบล็อกไปประมาณแปดสิบจิก
ครับ
นะครับเพื่อให้ที่เหลือสามารถใช้งานได้นะครับ
อ๋อ
ถ้า ถ้าพื้นที่นี้อยู่โซนด้านท้าย
ครับ
นะครับ อันนี้จะดีที่สุด
ครับ
นะครับนะก็คือเราบล็อกท้ายก็คือไม่ใช้แต่ถ้าเกิดอยู่ส่วนหัวเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลองบล็อกหัวดูก่อน
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้พอบล็อกหัวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะลงวิดีโอในส่วนที่นะครับที่เราที่ไม่ไม่เสียนะครับ
ครับ ขั้นตอนแบบนี้ครับ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นมาอีก
ครับ
อันนี้จะมีการเรียนการสอนเนี่ยในส่วนช่วงไหนของคอร์สเรียนครับ
อันนี้จะอยู่ประมาณกลางๆค่อนข้างที่จะ
ท้ายๆแล้ว
ท้ายๆแล้ว
ทีนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องเสียเท่าไหร่ครับ
นะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยส่วนใหญ่ทุกวิชานะครับถ้าเป็นวิชาที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาท นะครับแต่ถ้าเป็นวิชาในส่วนของสปาในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับทั้งวิชาการตัดต่อทั้งวิชาเขียนเว็บไซต์วิชาซ่อมคอมต่างๆนะครับหรือสารสนเทศต่างๆนะครับจะอยู่ที่สามร้อยห้าบาทนะครับ
ครับ
จบคอร์สเลย
ครับ
นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ สามร้อยห้า บาทเนี่ยคือคุ้มมากเลยนะฮะเพราะว่าได้ความรู้กลับไปแบบทำประกอบอาชีพได้เลยนะฮะ
คุ้มมาก ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ฮะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่ให้ความรู้กับเรานะครับ ซึ่งนี่คือในช่วงของทำไปคุยไปนะฮะ ช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกนะฮะในส่วนของคนที่มาเรียนที่นี่
ครับ
เรียนกับอาจารย์นะฮะ มาดูกันว่าทั้งคู่เนี่ยหลังจากเรียนไปแล้วนะฮะได้ความรู้อะไรกลับมาบ้านแล้วก็วางแผนยังไงต่อนะครับ ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ